สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ฮะ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่บ้านพี่เละฮะ บ้านฟ้าใส นะครับ หรือช่องใน YouTube ก็จะเป็นฟ้าใสไรเดอร์นะฮะ ฟ้าใสไรเดอร์ ก็คือช่องของพี่ชายครูเอนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเจอนี่ฮะ เค อาร์ ตัวนี้ นี่ออกกล้องด้วย นี่ฮะพรีเซนเตอร์ครับผมพรีเซนเตอร์ ตอนนี้ก็ โอ้ตัวนี้สวยฮะ สวยมากสวยมาก นี่น่าจะทำฝามา อ่าผ่าผ่าเครื่องมา ก็คือเช็คระบบพูดง่ายๆคือเช็คระบบ รายละเอียดเอ่อ ผมก็ไม่ค่อยจะสันทัดเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนี่อู้ผม ชอบมากเลย เพราะว่าผมมีคันหนึ่งไง ของผมก็ตัวนี้เลย เค อาร์ อาร์ เอส อี หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ แต่ว่าของผมเป็นสีดำแดงครับ เมื่อก่อนมันเป็นสีเทาแล้วผมมาเปลี่ยนแกล้งเป็นสีเป็นดำแดง โอ้นี่ชอบมาก โอ้นี่เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม สงสัยคันนี้น่าจะ มีเจ้าของแล้วครับ พี่เล็กแกน่าจะ ปล่อยได้แล้วนะ จำหน่ายได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็มาดูคันต่อไปครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเสื้อทองฮะ เสื้อทอง เค อาร์ เอส เอส อาร์ นะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าวาล์วชัก สวยครับสวย อันนี้ คาบูเดิม อันนี้ก็คาบูเดิมฮะ โอ้สวยงามแต่ละคัน นะครับแต่คันนี้น่าจะทำเครื่องมาด้วย สวยสวยพี่น้อง แล้วก็นี่ครับ อีกคันหนึ่ง นี่เมื่อก่อนผมจะเป็นสีนี้ฮะ สีเทาดำ รถผม ตอนนั้น โอ้นี่อุปกรณ์ของพี่เละตอนนี้ก็ เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไร แคตตาล็อกไว้เลย เป็นตู้เก็บนะ มีเรือนไม้มีอะไรครบหมด ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ที แซด เอ็ม ฮะ ที แซด เอ็ม อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะฮะ ถ้าเป็น สมัยก่อนนี่ถ้าเป็นในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ก็จะเป็น ที แซด เอ็ม นะฮะ ที่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่กว่า เอ็น เอส อาร์ นะครับ ใหญ่กว่า เค เอส อาร์ เอ้ย ใหญ่กว่า เค อาร์ พูดผิดนะครับ ก็จะเป็น ที แซด เอ็ม นี่แหละ จะจะตัวใหญ่กว่า นะครับ แล้วก็ของ Yamaha นี่ก็จะมีตอนนั้นที่เป็นทรง ทรงบิ๊กไบค์ทรงสปอร์ตอย่างนี้ก็จะเป็นอ่า ที แซด อาร์ กับ กับอ่า ที แซด เอ็ม นี่นะฮะสองตัวที่เป็นยอดนิยมเลยนะครับ ถ้าเป็นคาวาซากิก็จะเป็น เค อาร์ กับ สวิโก้นะฮะ แล้วก็มีวิกเตอร์นะครับผม วิกเตอร์นี่จะมี สองถึงสาม ตัวนะ มีวิกเตอร์ วิกเตอร์ เอ็ม นะครับ นี่ วิกเตอร์นี่ก็ ทรงเขาก็เหมือนกันกับ เค อาร์ เลยแต่ว่าเขาจะไม่มีชุด เฟรมนะฮะเขาจะเป็นไฟกลม เป็นไฟกลม อันนี้ก็ความรู้ที่ผม มีเล็กๆน้อยๆนะฮะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย พี่ๆน้องๆเซียนรถ สองจังหวะรุ่นเก่าๆด้วยนะ แต่ว่าความชอบของผมนี่มีเหมือนเดิมฮะผมชอบมากเลยรถสองจังหวะ รุ่นเก่าๆอย่างเงี้ยขับสนุกฮะขับมันครับ ขับสนุกขับมัน นี่ฮะตอนนี้ก็น่าจะมีเจ้าของแล้วนะครับพี่เล่แกก็เตรียมเอกสารไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย นึกถึงของตัวเองสมัยก่อนเลย ชอบมาก เค อาร์ นี่ เค อาร์ นี่เกียร์ต้นจะไม่ดีนะฮะ อ่าความแรงนี่จะเป็นช่วงปลายปลาย ปลายปลายนี่จะจัดมาก คาวาซากิเนี่ย ช่วงต้นๆนี่จะสู้ Honda สู้ Yamaha ไม่ได้ครับ นี่ ตอนนี้ก็ ที่เก็บ ของของพี่เละนะเอาลงอะไหล่แกโอ้ นี่ฮะใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะ ที่ช่องฟ้าใสไรเดอร์นะครับ เข้ามาติดตามใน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 ช่องในเพจแกได้นะฮะ ฟ้าใสไรเดอร์หรือพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจ สนใจรถ อ่า จักรยานยนต์ สองจังหวะอ่าจักรยานยนต์สองจังหวะ ตามสภาพครับพี่แกขายตามสภาพ ก็คืออยากให้ อยากให้แต่งอยากให้ปรับปรุงอะไรให้ก็ บอกแกได้เลย นะ นี่ครับ สวยงามฮะ สวยงาม แต่ชอบคันนี้มากนี่ครับ คันนี้นี่ก็คือ ชุดท่อไอเสียนี่เป็นเป็นท่อไบค์แล้วอันนี้เขาเรียกท่อไบค์นะ ท่อไบค์เพิ่ม เพิ่มกองเบนซิน เพิ่มกองเบนซิน ชุดดักนะตรงนี้ สวยงามครับตัวนี้ สภาพสมบูรณ์มากครับ เฟรมอาร์ม ยังสวยเลย ยังดีอยู่นะครับ นี่ฮะเป็น โอกาสดีได้มาถ่ายคลิปมอไซค์ให้พี่ๆน้องได้ชมกัน นะครับปกติแล้วก็ถ้าไม่ได้เอาของมาส่งให้ พี่เละ ยายด้วงฝากมาก็ไม่ได้มานะครับพอดีมาทำธุระนี่ฮะเจ้าของเจ้าของรถเจ้าของบ้าน ครับ ลูกสาวพี่เละฮะตอนนี้พี่เละก็มีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคน นะฮะ ที่บ้านพอดีแฟนพี่แกก็อยู่ก็เลยเอาของมาให้อุ้ย โอ้ดูดิ เขามาเกาะเขาไม่ได้กลัวเลย เนาะอันนี้น่าจะเป็น นกอะไรเนี่ย มันเหมือนนกกระจอกแต่ไม่ใช่นกกระจอกนะครับ มันนกอะไรไม่รู้ นะ โอ้สวยมาก ตัวนี้ส่วนผมก็เอาเจ้าแคมรี่มาฮะ แคมรี่มา นี่ นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกัน ครั้งต่อไปนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมจะพา พี่ๆน้องๆไปทำคลิปที่ไหนอะไรยังไงก็ค่อยมาติดตามดูกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม